เรื่องราวในหลักคำสอนและพันธสัญญา บทที่ 45 กลุ่มคนร้ายที่เพิ่มขึ้นในมิสซูรี วิสุทธิชนมากมายอาศัยอยู่ในฟาร์เวสต์ รัฐมิสซูรี รวมทั้งโจเซฟ สมิธ พวกเขาสร้างบ้าน สร้างโรงเรียนและมีความสุข แต่วิสุทธิชนมีสันติสุขอยู่ไม่นาน คนอื่นๆในมิสซูรีเริ่มก่อความเดือดร้อนให้พวกเขาอีกครั้ง กลุ่มคนร้ายกลุ่มหนึ่งประชุมกันเพื่อวางแผนทำร้ายวิสุทธิชน กลุ่มคนร้ายทำสิ่งชั่วร้ายหลายอย่าง พวกเขาไล่วิสุทธิชนออกจากบ้าน พวกเขาเผาบ้านและทำลายไร่นาของวิสุทธิชน พวกเขาทุบตีผู้ชายที่เป็นวิสุทธิชนและจับบางคนเข้าคุก พวกเขาทำร้ายผู้หญิง วิสุทธิชนขอความช่วยเหลือจากผู้ว่าการบ็อกส์ของมิสซูรี แต่คนร้ายคนอื่นๆใส่ร้ายวิสุทธิชน ผู้ว่าการรัฐจึงไม่ยอมช่วย ปัญหาระหว่างวิสุทธิชนกับกลุ่มคนร้ายทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ โดยที่คิดว่าต้องตำหนิวิสุทธิชน อันเนื่องมาจากปัญหาเหล่านี้ ผู้ว่าการบ็อกส์สั่งให้ทหารสังหารวิสุทธิชน หากพวกเขาไม่ยอมออกจากมิสซูรี วิสุทธิชนบางคนอาศัยอยู่ในเมืองฮอลส์มิลส์ วันหนึ่ง มีกลุ่มคนร้ายกลุ่มหนึ่งเข้ามาทำร้ายพวกเขา วิสุทธิชนบางคนวิ่งเข้าไปในป่า บางคนวิ่งไปหลบในอาคารไม้ซุง กลุ่มคนร้ายยิงปืนผ่านรอยแตกของฝาผนัง จากนั้นจึงบุกเข้าไปในอาคารและกราดยิงอีกหลายนัด กลุ่มคนร้ายยิงคนเสียชีวิตไป 17 คนที่ฮอลส์มิลล์ และบาดเจ็บอีก 13 คน เด็กบางคนถูกยิงเสียชีวิต จากนั้นกลุ่มคนร้ายก็ปล้นบ้านและยึดเอาเกวียนของวิสุทธิชนไป ต่อมาทหารบางคนจับกุมโจเซฟและผู้นำศาสนจักรท่านอื่นๆ ทหารได้รับคำสั่งให้ยิงโจเซฟและเพื่อนๆของท่าน แต่มีผู้นำคนหนึ่งในกองทหารที่ไม่เชื่อฟัง เขากล่าวว่าการยิงโจเซฟและคนอื่นๆจะเป็นการฆาตกรรม มีกำหนดการไต่สวนโจเซฟและเพื่อนๆของท่าน ก่อนจะถึงวันไต่สวน พวกท่านถูกจำคุกอยู่ในเมืองริชมอนด์ รัฐมิสซูรี ทหารยามตีตรวนพวกท่าน โจเซฟและเพื่อนๆของท่านต้องนอนหลับบนพื้นที่หนาวเย็น ทหารยามหยาบคายมากกับนักโทษ พวกเขาพูดคำสบถและเล่าเรื่องที่โหดร้าย พวกเขาเล่าว่าพวกเขาขโมยและสังหารวิสุทธิชนอย่างไร พวกเขาเล่าว่าพวกเขาทำร้ายผู้หญิงและเด็กอย่างไร พวกเขาหัวเราะเยาะและโอ้อวดตลอดทั้งคืน โจเซฟเกลียดสิ่งที่พวกเขาพูด ท่านไม่ต้องการได้ยินอีกต่อไป ท่านยืนขึ้นและสั่งให้พวกเขาหยุดพูด ท่านกล่าวว่า เงียบ ในพระนามของพระเยซู christ ผมสั่งให้พวกคุณหยุด ผมจะไม่ทนฟังคำพูดพวกนั้นอีกแม้แต่นาทีเดียว หยุดพูด มิฉะนั้นไม่คุณก็ผมต้องตายเดี๋ยวนี้ ทหารยามกลัวมาก และบอกโจเซฟว่าพวกเขาขอโทษ พวกเขานั่งเงียบอยู่ที่มุมห้องตลอดทั้งคืน